I just thought you might find that
ดู
อืม
interesting. Most
ดู <chuckles>
อ๋อ
viewers do.
ดูอ่ะดูดูอ่ะดู
<laughs> ดู
ดูครับดูตรงนี้
<laughs> เอามันมีให้ดูไงเออ
ดูครับดู อ่ะดูดูดูตรงนี้ครับดูดูดู
ดูน้ำอันนั้นดูไม่ได้ <laughs> น้ำกระ
ดูครับดู
จาย
There you are.
พี่ไหนอ่ะ
อา
อ๋ออยู่ข้างบน
อยู่อยู่ข้างบนครับ fumi ต้องกดให้พี่ไปต่อ
ได้อ่ะพี่ลงมา
เฮ้ย อ้าวพี่ <chuckles> โอ้พี่รู้สึกกำลังจะโดนฆาตกรรมยังไงไม่รู้ครับเนี่ยผมหายไปโปรดดูไว้ขนมปังฆ่าผม
อ๋อโอเค ตกใจ เปล่า เปล่าหนูรักพี่นะหนูรักพี่
แล้วพี่ควรจะไปตรงไหนครับกล่องมันอยู่ไหน
กล่องมันอยู่ทางซ้ายพี่ค่ะ มันอยู่ตรงนี้
แล้วพี่จะขึ้นไปตรงนั้นยังไงนะ
นั่นน่ะดิ
ลองปิดอันนั้นเอ๊ย
เอ้ยนี่ไงอ๋อนี่พี่ไอโตะก็คือพี่ยิงอันนั้นใช่ปะแล้วเดี๋ยว
ใช่ โอ๊ย
Orange just taught blue a valuable lesson in chess.
<chuckles>
For that, Orange receives 17 science collaboration points.
มีคนฆ่าผม ผมเจอแล้ว <chuckles>
แต่อย่าแก้แค้นหนูนะอย่าแก้แค้นหนูนะ
ไม่แก้แค้นไม่มีไม่มี
เอออย่าแก้แค้นหนูนะโอเคนะ
อันนี้พี่ต้องกดอันไหนอะ <chuckles>
Blue just taught Orange a valuable lesson in chess.
อันแรกตายเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว
For that, Blue receives 14 science
พี่ฆ่า
พี่ยังงง
collaboration points.
หนูอ่ะ
กุ้มอยู่เลยอันนี้พี่ไม่ได้ตั้งใจ
พี่ไม่รักหนูแล้วอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
I can't, I mean won't even tell you what you
พี่ยิง หนูทำไม เรา
นี่
were looking for.
ต้องไปทางนี้ปะ
ทดสอบ
You will know it when you find it.
พี่ว่าเราไปทาง นี้ปะมันลงเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ด้วยนะถ้ามัน
พี่ว่าใช่นะครับลองโดดไปเลย <chuckles> ไม่ใช่ทางนี้นี่ครับ นี่ไงทางนี้ไง
คำตอบ
fumi ลองลงไปดูเนี่ย
เดี๋ยวอันนั้นเราไปแล้วปะ
ต้องลองไปดูอีกรอบครับได้แน่นอน
อ๋อเผื่อใช่ไหมได้ไหน landing แล้วหนูก็บ้าจี้นะหนูบอกเลยนะหนูบ้าจี้มาก <laughs>
<chuckles> อ้าว <laughs> เอายังเอาสนุกสนุก
ฮัลโหลวิดข้างอ่ะ
<chuckles>